สวัสดีครับ รถกอล์ฟ Forever ครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Club Car ดี เอส นะครับ ที่เป็นตัว หก ที่นั่งแล้วก็ข้างหลังมีกล่องใส่ของนะครับ ซึ่งกล่องใส่ของอันนี้ก็จะเป็นของทางโรงแรมส่งมาให้เราดัดแปลง แล้วก็ใส่ในเจ้ารถคันนี้นะครับ ตัวรถจะเป็นรถ refresh นะครับ ก็คือเป็นรถปรับสภาพนะครับทำใหม่ แต่ตัวข้างหลังจะเป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นจากคันเก่าของทางโรงแรมนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับก็จะเป็น body ของ Club Car ดี เอส นะครับ แต่จะเป็นหน้าของทาง Forever ครับ หน้าของทาง Forever ต่างกับหน้า Club Car ดี เอส ยังไง สังเกตจากตรงนี้ครับ ก็คือจะมีการตัดเหลี่ยมให้นะครับ คือโมเดลของ ดี เอส อะครับ ปีมันเก่าแล้วหน้ามันก็จะดูโบราณนิดนึง ทาง Forever เขาก็เลยทำเป็นหน้าตัดขึ้นมาทำให้มันดูเหมือน Minor Change นะครับ แล้วก็ดูใหม่ขึ้น ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของทาง Forever ข้างล่างก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวตรงกลางนะครับ สว่างมาก กันชนของเขานะครับ สีดำตัดกับรถสีขาว body แก้มข้างของเขานะครับ ก็จะมีเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตรงนี้ครับ ยางจะได้เป็นยางใหม่ขอบ แปด นะครับ แล้วก็กระทะเป็นกระทะเหล็กปกตินะครับ เพราะลูกค้าเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นล้อแม็กนะครับ รถคันนี้ใช้ในโรงแรมเกี่ยวกับการขนของ หรือว่าขนเสื้อผ้าขนอาหารอย่างนี้นะครับ ในข้างหลังตู้ก็เลยไม่ต้องการความสวยงามที่มันมากมายนะครับ ต่อไปจะเป็นเบาะที่นั่งของเขาคันนี้ก็จะเป็น สอง ที่นั่งนะครับสำหรับคนขับรถที่ขับไปส่งของนะครับ ก็จะเป็นเบาะปกติทั่วไปเลยครับ มี สอง ชิ้น เบาะนั่งแล้วก็เบาะพิงนะครับ หลังคาของเขาก็จะเป็นหลังคาแบบสั้นนะครับสองที่นั่งอย่างนี้เลย แล้วก็มีที่เท้าแขนเป็นเหล็กให้ ในส่วนของคอนโซลของเขาก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตามแบบฉบับของ ดี เอ็กซ์ ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของสองข้าง แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ สี่ตำแหน่ง และคอนโซลของเขาก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์เดินหน้าถอยหลัง เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟส่องสว่างนะครับ นี่กดลงไปตึ๊บ แล้วก็มี indicator บอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นคันเร่งและแป้นเบรกของเขาครับ ก็คือตามแบบฉบับ Club Car ทั่วๆไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็แต่ แต่เสียงดังมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จของเขานะครับ หัวชาร์จเขาอยู่นี่ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เวลาชาร์จ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จ แล้วก็สามารถเสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย น้ำหนักเบามากประมาณ หนึ่งกิโลครับ ไม่หนักเหมือนตู้สมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ใส่ของของทางโรงแรมนะครับ ส่งให้เรามาทำใส่ไปในรถคันนี้ แต่ตู้เขาก็ไม่ได้มีการ renovate หรืออะไรนะครับ เขาก็ใส่ของเดิมๆไปเลย มันก็จะตามสภาพนะครับ แล้วคันนี้ถามว่าเติมน้ำกลั่นยังไงนะครับ เพราะคันนี้ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ Deep Cycle นะครับ ยังไม่ใช่ลิเธียมแบตเตอรี่ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเปิด maintenance รถคันนี้ทำอย่างไร วิธีการ maintenance หรือเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับเราก็เริ่มจากการนี่มันจะมีที่ล็อกอยู่ครับดึงออกแล้วเราก็สามารถยกได้เลยเวลายกขึ้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่มันยังอยู่ได้เพราะว่าเขาก็จะมีสลิงหนึ่งอันนะครับคอยค้ำไว้อยู่คอยดึงไว้อยู่ไม่ให้มันตกลงไปนะครับและนี้ก็จะเป็นเหล็กข้างล่างที่ไว้รับรองน้ำหนักแล้วนี้ก็จะเป็นฝา maintenance แบตเตอรี่นะครับเราก็แค่ดึงมันขึ้นมามันเป็นฝาปิดเฉยๆนะครับแล้วก็มีเขี้ยวนิดนึงตรงนี้ นี่แบตเตอรี่เขาก็ใช้เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับเขาไม่ได้ใช้เป็นแบตเตอรี่ใหม่และเวลาเติมน้ำกลั่นเสร็จเราก็ปิดไป จะมีสองฝั่งสองแผ่นตรงนั้นสามารถ maintenance ได้เลยเวลาปิดเราแค่ผลักมันลงมานะครับตรงนี้ ตึม แล้วเวลาปิดเราก็มาล็อกตรงนี้นะครับไม่โยกเยกไปมานะครับเราก็ดันเก็บตึ๊บ โอเคแค่นี้นะครับง่ายๆเลยเวลา maintenance แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกับเจ้ากล่องคันนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นตู้แล้วก็มีที่เปิดอย่างนี้เวลาเราเปิดเราก็ เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับมันก็จะมีฝาปิดอยู่นี่ สองข้างเลยแล้วเราก็ไขกุญแจเข้าไปครับ และอันนี้เปิดแล้วเราก็ดึงนี้ขึ้นมาตึ๊บ นี่ แล้วก็ดึงอีกข้างตึ๊บมันก็จะเป็นที่เก็บของอันใหญ่อย่างนี้เลยนะครับแล้วอันนี้ก็สามารถดึงได้ ดึงเลื่อนออกมาได้ครับเวลาใส่ของก็จะง่ายไม่ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเก็บของที่มันอยู่ด้านลึกนะครับเราก็แค่ดึงแผ่นนี้ออกมา แล้วก็ใส่ลงไปนี่ สุดยอดเก็บของไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือว่าผ้าปูเตียงขนของตามโรงแรมได้หมดเลยครับโรงพยาบาลก็ใช้แบบนี้เวลาปิดก็แค่ปิดนี่ปึ๊บ แล้วเราก็ล็อกกุญแจนะครับแล้วเราก็ปิดฝาอันนี้แค่นี้เลยครับก็จะใส่ของแล้วก็ขนของได้แล้วในส่วนของด้านหลังเขาก็จะมีข้างล่างนะไฟ แอล อี ดี ตอนสองตอนคืนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็มีกันชนข้างหลังให้สีดำอันนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของเขาครับรถก็จะเป็นหกที่นั่งนะยาวนิดนึงแต่ว่าจะใส่ของได้เยอะหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นตัวสี่ที่นั่งครับหรือสองบวกสองมันก็จะเป็นตู้เล็กนิดเดียวหรือใครสนใจจะเป็นรถกระบะก็ได้นะมันก็จะเก็บของได้ยาวๆเลยหรือจะเป็นกระบะที่เป็นสี่ที่นั่งแล้วก็กระบะเล็กนิดเดียวข้างหลังหรือจะเป็นสองที่นั่งแบบนี้แล้วก็กระบะยาวเท่าตู้นี้ก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยเพราะเราสั่งทำได้ครับนี่ข้างหน้าเขาเดี๋ยวเรามาลองไปขับเจ้ากล่องคันนี้กันนะครับเริ่มต้นเราก็เปิดสวิตช์นะครับ ปิดเปิดแล้วก็ F เดินหน้านะครับนี่แล้วก็กดคันเร่งครับ ลืมเปิดหูกระจก เริ่มออกเดินทางกันครับนี่ การขับขี่อะครับจะเห็นได้ชัดว่ารถมีความรู้สึกว่าค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าตู้ข้างหลังก็ไม่เบาเลยนะครับ ที่วางอยู่ข้างหลังรถคันนี้ มันจะ รู้สึกไม่เหมือนกับรถที่มันเป็นมีแต่ที่นั่งนะครับ ก็จะรู้สึกหนักขึ้นมาแต่มันก็ยังคล่องเหมือนเดิมนะตามสไตล์หกที่นั่งทั่วๆไปเลยครับแต่แค่จะรู้สึกหนักเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงไม่นิดนึงเยอะเลย การใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายนะครับเหมือนรถกอล์ฟทั่วๆไปเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ความสูงที่สามารถเข้าได้นะครับในที่จอดรถตามห้างหรือว่าตามโรงแรมก็จะไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าหลังคาตู้เหมือนจะดูสูงนะครับแต่มันก็สูงไม่เท่ารถยนต์ที่เป็นรถตู้หลังคาสูงนะครับดังนั้นเข้าได้สบายแน่นอนครับแต่ความเร็วนึกว่ารถมันหนักขึ้นแต่ว่าความเร็วมันก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ ก็ขับได้ปกติเลย ส่วนตัวมองว่าอย่างนี้ครับก็คือรถ ดี เอส ถ้าใครชอบคล่องๆก็จะเป็นแบบมีที่นั่งนะครับมันก็ จะคล่องตัวเวลาเลี้ยวเวลาดูทางเนี่ยครับแต่พอมันเป็นมีตู้ข้างหลังถ่วงไว้รถหนักขึ้นเอ้ย ฟีลลิ่งมันกลับเปลี่ยนมันก็ขับเปลี่ยนไปอีกแบบนึงบุคลิกมันก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะไม่กระโดดกระเดกหรือกระโดดเหมือนรถ ที่มันเป็นที่นั่งธรรมดาครับเพราะว่าเขามีน้ำหนักมันกดไว้แล้วข้างช่วงล่างมันเป็นแหนบ พอมันมีน้ำหนักมากดไว้ปุ๊บอ่ารถมันก็เลยไม่กระโดดกระเดกไม่กระโดดแล้วนะครับ นี่ความเร็วยังได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโรงแรมเขาคงไม่ไม่วิ่งโหดขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าเขาต้องใส่ของไม่งั้นของข้างในก็จะเสียหายได้นะครับ ถึงแม้เจ้ารถคันนี้นะครับจะมีน้ำหนักถ่วงหลังมากแต่ว่าระยะเบรกของเขาก็ จะเหมือนกับตัว ดี เอส ปกติเลยครับที่เป็นมีที่นั่ง ไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไร นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสั่งทำรถกอล์ฟ custom make ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือตู้ หรือมีตู้อยู่แล้วไม่มีรถกอล์ฟมีรถกอล์ฟอยู่แล้วไม่มีตู้หรือไม่มีทั้งสองอย่างเลยก็สามารถสั่งทำกับทางรถกอล์ฟ Forever ได้นะครับ มีหลายแบบให้เลือกอยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยว่าต้องการแบบไหนประเภทไหนยังไงนะครับ สามารถติดต่อมาได้ข้างล่างเลยนะครับรถกอล์ฟ Forever ครับขอบคุณครับ